สนับสนุนรายการโดยไอยราแพลเน็ต
ดรกัมปนาทบุญราศีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า ยี่สิบ ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า ยี่สิบ ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย สิบเก้า ปี อาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า สามสิบ ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม เจ็ด ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน เอ็ม ดี อาร์ ที ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงกับผมกัปปนาทบุญราศี รายการนี้ต้องการจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในวิชาชีพขายตรงที่จะเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมขายตรงไทยด้วยประสบการณ์ในภาคสนามจริงของผมกว่า ยี่สิบ ปีและของท่านอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒินะครับในธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจขายตรงกว่า สามสิบ ปีนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรโก
ครับท่านผู้ชมครับเราสองคนมั่นใจครับว่ารายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนนักขายท่านผู้ชมนะครับติดตามชมรายการ ขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงนะครับได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับในตอนที่ผ่านมาครับอาจารย์ครับมีการพูดคุยกันเยอะมากเลยครับว่า ความล้มเหลวสิบประการในวิชาชีพขายตรงนะครับโดยเฉพาะการที่เราไม่ได้ทำหน้าที่ ของตัวเราเอง
ครับ
นะครับ ก็จะมีตัวอักษร ห้า ตัวใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
ที่เป็นหน้าที่ของนักธุรกิจขายตรง
ครับครับ
นะครับคือ U R T M S นะครับ
ครับ
ตัว U นี่คือการที่เราเป็น user นะครับอาจารย์
ครับ
นะครับ เราจะต้องเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์
ครับ
คือนักธุรกิจทุกคนจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ครับ
นะครับ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นความมั่นใจ
ครับ
ก็ถือเป็นหน้าที่อันดับหนึ่งของนักธุรกิจ
ครับ
นะครับ และส่วนสำคัญนะครับคือส่วนของการตัว R ครับ recruiting
ครับ
นะครับท่านอาจารย์ครับไอ้ recruiting เนี่ยนะครับหรือการชวนคนนะครับการชักชวนสมาชิกรายใหม่เนี่ยมีความสำคัญต่องานอาชีพนี้เนี่ยมากน้อยอย่างไรครับอาจารย์
ก็อย่างที่ดรโคพูดแล้วครับว่าหลังจากที่ผู้นำทีมเนี่ยนะฮะได้ทำหน้าที่อันดับแรกในการใช้สินค้าเพื่อที่จะรู้ถึงประโยชน์แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วนะฮะ
ครับ
หน้าที่ข้อที่สองก็คือเรื่องของการชวนคน
ครับ
นะฮะถามว่าทำไมเขาต้องทำไมเขาต้องชวนคนเพราะว่างานของเราเนี่ยคืองานสร้างคนและบริหารคนถ้าเราถ้าเราไม่ชวนคนนะแล้วเราจะสร้างใครล่ะครับ
อืม
แล้วเราจะบริหารใครถูกไหมฮะ
จะบริหารใคร <laughs> ครับ
แล้ว ผู้นำทีมต้องเข้าใจว่าการเพิ่มคนเนี่ยคืออนาคตของทีมงาน
ครับ
ถ้าเราเพิ่มคนมากนะฮะอนาคตทีมงานของเราก็จะมากถ้าเราเพิ่มคนน้อยอนาคตทีมงานก็น้อยเราไม่เพิ่มคนเนี่ยก็ไม่มีอนาคตของทีมงาน ฝรั่งเขาถึงใช้ศัพท์กันว่า
อืม
recruit or die หมายความว่า
ครับ
เราจะทำหน้าที่ในการชวนคนแล้วอยู่ในงานอาชีพนี้นะหรือเราไม่ชวนคนแล้วเราออกไปจากงานอาชีพนี้คือตายตายจากอาชีพนี้ไปเลย
ครับ
ถูกไหมฮะ
โอ้สำคัญถึงขั้นว่าถ้าเราไม่ทำหน้าที่ในการชวนคน
ครับ
เราอาจจะต้องล้มเลิกจากงานอาชีพนี้ไปเลย
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะบริหารใครล่ะถ้าทีมงานคุณมีคุณคนเดียวใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นเป็นความสำคัญอันดับต้นๆของการทำงานในงานอาชีพนี้เลยนะครับ
ถูกถูก ครับ ถูกต้อง
อาจารย์ครับแล้วหลายคนเวลาเข้ามาทำงานอาชีพนี้ใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเริ่ม recruit คนโอ้ตะบี้ตะบัน recruit คนเลย
ครับ
แล้วการที่เรา หยุด recruit คนไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแต่เราได้ทำหน้าที่เราแล้วนะครับ
อืม
อย่างนี้ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมครับ
อืม ไม่ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วเราเราค่อนข้างเน้นนะฮะว่าการชวนสมาชิกเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มันเหมือนลมหายใจดรโก
ครับ
เวลาเราหายใจถามว่าเราต้องหายใจตลอดไหมไม่ใช่นึกอยากหายใจหายใจนึกไม่อยากหายใจหยุดหายใจ
ครับ ครับ
แล้วจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการชวนคนเหมือนกันมันเป็นกระบวนการที่เราต้องทำต่อเนื่องคุณนึกอยากทำคุณนึกไม่อยากทำคุณก็ต้องทำ
อ๋อ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่า
เป็นลมหายใจเลย
มันใช่เพราะมันเป็นมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นงานที่คุณจะต้องสร้างคนบริหารคนและเป็นการเพิ่มคนตลอดเวลา
ครับ
ไม่งั้นคุณจะเติบโตนะได้ยังไงถ้าคุณขาดหัวข้อในการที่จะชวนคนเข้ามาอยู่ในทีมงานของคุณในส่วนนั้น
ครับโอ้ประเด็นนี้สำคัญมากครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วที่บอกว่าเราชวนคนเข้ามาทุกวันนะครับ
ครับ
สม่ำเสมอเนี่ยมันก็เริ่มมีคนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ประโยคนึงของคนไทยครับอาจารย์มากคนมากความ นะครับมากคนมากความ
อืมนี่เห็นด้วย ครับ
แล้วเราจะมีหลักการอย่างไรในการเลือกคนที่ใช่ นะครับ เข้ามาสู่องค์กรล่ะครับอาจารย์ครับ
คือ อย่างเงี้ยดรโคมันก็ว่างานของเราเนี่ย เป็นงานที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกคนก็จริง
ครับ
แต่เราต้องยอมรับว่าไม่ใช่คนทุกคนจะสำเร็จในงานของเรา
อืม
นะครับ
ไม่ใช่ทุกคน
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนเราเราเราเน้นคำว่าคนที่ถูกต้องเท่านั้น จึงจะสำเร็จในงานของเรา นะเขามีการพูดว่า คนที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไงนะเขาก็ไม่ล้มเหลว
ครับ
คนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยทำยังไงเขาก็ไม่สำเร็จ
โหประโยชน์ทองคำครับท่านผู้ชมครับ
อ่าอืม
คนที่ถูกต้อง
ถูกต้องทำอย่างไรก็ไม่ล้มเหลว
ทำไมก็ไม่ล้มเหลวคนที่ไม่ถูกต้อง
ทำยังไงก็ไม่สำเร็จ
ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
คุณทำยังไงก็ไม่สำเร็จ
แสดงว่าการคัดเลือกคนมาเราต้องคัดคนที่ถูกต้องเท่านั้น
ถูกไหมฮะ ถูกต้อง นะฮะเพราะมันมีมันก็มีผู้รู้พูดถึงเวลาเราพูดถึงคำว่าคัดเลือกมันจะไปเชื่อมโยงกับคำว่าคุณสมบัติ
อืม ครับ
นะฮะของเขาว่ามีอะไรแต่ผู้รู้ทั้งหลายในในในแวดวงนี้ก็นะครับวางหลักการในการคัดเลือกเนี่ยซึ่งผมคิดว่าดีมากอยู่สี่ข้อ
ครับ
หลักการก็คือข้อที่หนึ่งก็คือว่าเข้ากับเราไม่ได้เนี่ยไม่เอา
คนที่เข้ากับเราไม่ได้
ไม่เอาเพราะว่าเพราะว่าเขากำลังมองว่าเรากำลังชวนคนคนหนึ่งมาอยู่กับเรา
เราไม่เอาทำไมครับอาจารย์ ครับ
ไม่ใช่อยู่แค่วันเดียวนะดรโกอยู่กันตลอดชีวิตเลย แล้วถ้าเข้ากับเข้ากับเราไม่ได้อะนิสัยไม่ไม่เหมือนไม่เข้ากับเราไม่ได้เอ่ยความประพฤติเข้ากับเราไม่ได้เลยเนี่ย
อืมใช่
แทนที่มันจะเป็นความสุขตลอดชีวิตมันเป็นความทุกข์ตลอดชีวิตอะ
โอ้โห
มันเราควรแก้ที่ต้นเหตุคือเราไม่เอาเลยตั้งแต่เริ่มต้น
ไม่ใช่ไม่เอา
ใช่ไม่ใช่ไม่เอา
เข้าเข้ากับเราไม่ได้อะ
เข้ากับตัวเราไม่ได้เราไม่เอา
ก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นคนที่ถูกต้อง
คือเคมีคุณกับเคมีผมคนละตัว <laughs> เข้ากันไม่ได้
โอ้ ไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ผมว่าข้อนี้สำคัญมากนะครับ
เนี่ย สำคัญพวก
ไม่ใช่ทุกคนแต่เป็นเพียงบางคนเท่านั้น
ใช่บางทีคนคนไม่ได้ไม่ได้มองในจุดนี้
ครับ
นะและยังมีอีกคือข้อที่สองก็ว่าไว้ไว้วางใจไม่ได้ก็ไม่เอา
ครับ
นะครับเพราะว่างานของเรามันเกี่ยวกับเรื่องความไว้วางใจถูกไหมฮะเรื่องเงินเรื่องทองเออเรื่องของความถูกต้องจรรยาบรรณเออเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่แบบเรียกว่า
ครับ โอ้
เป็นคนที่ไม่ ไม่ไม่ตรงไปตรงมาว่างั้นเถอะ
ครับ
นะ
ซิกแซก
คนที่ซิกแซกอะไรเงี้ย
นะครับพูดไม่ตรงพูดไม่จริงโกหกหลอกลวงนะครับ
แล้วเอออะไรเงี้ย คือเราไว้ใจเขาไม่ได้แทนที่เขาจะทำให้ทีมงานของเราดีทำให้องค์กรที่เราสังกัดดีเขากลับทำให้ทีมงานเราเสียองค์กรเราเสีย ถูกไหมถูก
หมายความว่าองค์กรเราเนี่ยอยู่อย่างสงบสุขมานาน
มัน <laughs> ใช่
พอได้คนที่เขาไว้วางใจไม่ได้เนี่ย
ถูก ถูกถูก
องค์กรปวนเลย
ถูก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 
นะครับ ทีมก็เสียองค์กรก็เสียนะครับเพราะเราได้คนที่ไม่ถูกต้องเข้ามา
ก็เสียไม่ประโยชน์ การผู้รู้บอกว่าคนอย่างนี้อย่าไปเอาเขาเลย นะ
ไว้วางใจไม่ได้
แล้วข้อที่สามบอกว่าไม่มีเป้าหมายไม่เอา
ครับ
คือคือคนที่จะทำงาน อาชีพนี้คุณจะสำเร็จคุณต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายคุณต้องมีความต้องการถามว่าอยากได้อะไรไม่รู้
อืม
อยากมีอะไรไม่รู้อยากเป็นอะไรไม่รู้ แล้วคุณไม่รู้สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะแล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไงเมื่อคุณจะเดินไปจะเดินไปไหนไม่รู้แล้วคุณจะไปไหนล่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตมีความตั้งใจของชีวิตว่าเขาต้องการอะไร
ครับ อืม
ต้องการนะที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะต้องการที่จะสร้างคุณค่าให้กับสังคมหรือต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ควรจะมีเป้าหมาย
ที่เป็น คุณต้องมีคือคุณต้องมีจะมีมากมีน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งแต่คุณต้องมีไม่ใช่คุณบอกอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีแล้วแล้วคุณจะทำอะไรก็ไม่มีสักอย่าง
โอ้โหมันกลายเป็นถ้าเราได้คน
ครับ ใช่
ซึ่งซึ่งไม่มีเป้าหมายเข้ามาในองค์กรมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
ใช่ ครับ
มันเหมือนกับเอ่อเอ่อเรียกว่าเป็นภาระด้วย
ใช่ถูกถูกถูก
นะครับ เป็นตัวดึงเราด้วยซ้ำไป
ถูกถูก
เพราะเขาเองก็ไม่มีเป้าหมาย
ถูกถูก
นะครับในการทำงานในการดำรงชีวิตก็ตามแต่
ครับ
จากประสบการณ์ผมครับอาจารย์ คนที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยนะเอ่อยากใส่ เอส ไปหลายตัวเลย
ยากไหมฮะยากไหม
ยากมากที่จะประสบความสำเร็จนะครับคนแบบนี้เราก็น่าจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับธุรกิจนี้
ดรโก้ว่ายากไหม อืม ไม่ใช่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 เรา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วข้อที่สี่เราบอกว่าไม่พร้อมทำงานหนักไม่เอา คือคือคุณเข้ามาเนี่ยคุณต้องพร้อมที่จะทำงานและพร้อมทำงานหนักไม่ได้ทำแบบสบายๆเราเราถามว่าเราเข้ามาในงานอาชีพเนี่ยเราต้องการความสำเร็จหรือต้องการความล้มเหลว
อืม
ถูกไหมถ้าเราต้องการความสำเร็จมีไหมคำว่าสำเร็จมากับคำว่าง่ายคำว่าสบาย
ไม่มี
อะไรก็ได้ดรโก้มองดูคุณอยากจะตั้งแต่คุณเป็นนักเรียนแล้วคุณอยากจะเป็นสำเร็จในการเป็นเด็กนักเรียนที่ที่ ดีเด่นเรียนมีคะแนนดีสบายสบายเรียนบ้างไม่เรียนบ้าง ฟังครูบ้างไม่ครูบ้างสุดท้ายได้ที่หนึ่งมีไหม
อืมอืม ไม่มี
คุณมาทำงานอ้าคุณมาทำงานเป็นเป็นลูกจ้างอะทำบ้างไม่ทำบ้าง
อ่ะยากมาก
นะสุดท้ายกลายเป็นลูกจ้างดีเด่นมีไหม คุณจะเป็นนักกีฬาคุณจะเป็นอะไรในโลกนี้คุณทำแบบง่ายๆสบายๆแล้วสุดท้ายคุณสำเร็จ
ไม่มี
ไม่มีหรอกไม่ใช่เฉพาะทางโลกนะทางธรรมก็เหมือนกันคุณจะปฏิบัติทางธรรมเหรอให้ให้ได้ผลทางธรรมในที่ ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง นะเดี๋ยวเป็นคนดีบ้างเดี๋ยวเป็นคนเลวบ้างอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายกลายเป็นคนดีไม่มีหรอกมันก็ต้องต่อเนื่องถูกไหมถูก
ครับ ครับ ต้องได้คนที่พร้อม
ในความหมายคุณต้องพร้อมคุณต้องพร้อมถูก
ทำงานหนัก นะครับ และที่พูดกันในวงการนะครับ
ถูก
อาจารย์ พาคนมาพาคนกลับรอรับเงินเนี่ย ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ความถูกต้อง
ไม่ใช่
มันต้องทุ่มเททำงานอย่างอย่างหนัก
โอ้โหถ้ามันง่ายอย่างนี้ก็สำเร็จทั้งโลกเดี๋ยวเราก็เอาคนมา
เพราะบางคนบอกว่าได้มันเป็นที่มาครับว่าเราเราบางคนเรียกว่ามาก่อนและสบายมาก่อนได้โอกาส แต่ไม่ทำก็รวยได้นะครับ อาชีพนี้ไม่ใช่ ถ้าอาชีพนี้เป็นอาชีพแท้จริงนะครับ
ไม่ใช่
เป็นอาชีพที่ต้องทำงานหนักนะครับ เพื่อจะแลกกับความสำเร็จนะครับ เหมือนที่อาจารย์ชาญวิทย์ได้ได้กล่าวไปนะครับ หัวข้อทั้งสี่นะครับอาจารย์คนถูกต้อง
ครับ
เราใช้หลักเกณฑ์ในการเลือกคนถูกต้องนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเลือกคนที่เข้ากับเราคนที่เข้ากับเราไม่ได้เราไม่ต้องการนะครับ
ใช่ใช่ครับ
สองเนี่ยคนที่ไว้วางใจไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องการนะครับสามเนี่ยคนที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยเราก็ไม่ต้องการนะครับแล้วก็สี่เนี่ยคนที่ไม่พร้อมทำงานหนักเนี่ยเราก็ไม่ต้องการนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราเนี่ยนะครับก็เรียกว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อตอนช่วงที่สองนะครับตอนนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อิมูราเซซามินแคป นวัตกรรมวิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุลของไทยก้าวไกลสู่สากล สิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว มหัศจรรย์สารเซซามินจากงาดำ เพิ่มมวลกระดูก ดูแลข้อเสื่อมและกระดูกพรุน ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ปกป้องไตและเซลล์ประสาท อิมูราเซซามินแคปสิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว